ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนระยองวิทยาคมนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งโรงเรียนระยองวิทยาคมนิคมอุตสาหกรรม ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุตสาหกรรม ETC ซึ่งวันนี้เราได้มาออกบูธในการจัดนิทรรศการในเรื่องของอุตสาหกรรมกลุ่มรายได้ดี ซึ่งวันนี้นักเรียนได้มีอาชีพ 3 อาชีพที่จะมานำเสนอกับพวกเราดังต่อไปนี้ค่ะ
สำหรับอาชีพแรกนะคะ เป็นอาชีพบาริสต้าค่ะ และผู้ผลิตสินค้าแปรรูปนะคะ จากกากกาแฟค่ะบาริสต้าเนี่ยนะคะจะนักเรียนเนี่ยจะเรียนรู้ที่คาเฟ่ของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเนี่ยจะมีคาเฟ่ชื่อ Violet Cafe นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชงกาแฟ การบริการหรือว่าการคิดบัญชีของร้านค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะไปฝึก ที่คาเฟ่ควินินนะคะ แล้วก็นำกลับมาใช้ที่คาเฟ่ของตัวเองบริการนักเรียนภายในโรงเรียนค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ในส่วนของอาชีพที่2นะคะก็คือการทำสปาโดยใช้ผลิตภัณฑ์ตัว Coffee Oil นะคะ ซึ่ง Coffee Oil เนี่ยจะมาจากกากกาแฟที่มาจากร้านคาเฟ่ของเรานะคะ ตัวสปาเนี่ยเราจะมีวิธีการนวดหน้าแล้วก็วิธีการแก้โรคต่างๆ โดยใช้การผสมผสานระหว่างหลักศาสตร์แพทย์แผนจีนแล้วก็ตัว Coffee Oil เพื่อเกิดความ relax แล้วก็เกิดกลิ่นอโรมาค่ะ
สวัสดีครับครับสำหรับ กลุ่มอาชีพที่ 3 นะครับ จะเป็นกลุ่มอาชีพ Content Creator นะครับ Content Creator ก็คืออาชีพผู้ผลิตสื่อ ผู้ผลิตคลิปวิดีโอต่างๆ ลงในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ นะครับ เช่น TikTok YouTube Instagram แล้วก็เพจ Facebook เป็นต้นนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราก็มีการสอนวิชาการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำคอนเทนต์คลิป ต่างๆ ลงภายในช่องของเราได้นะครับ ซึ่งก็ คลิปคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยที่เราทำก็จะเป็นเกี่ยวกับในโรงเรียน ในบริเวณรอบโรงเรียนก็ได้ แล้วก็เป็นในจังหวัดระยองของเรานะครับ ก็มีสถานที่ต่างๆ ให้เที่ยวอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราก็สนับสนุนให้เด็กเนี่ยกล้าแสดงออกแล้วก็ทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอต่างๆครับ
ก็เป็นการนำเสนอนะคะ ก็ขอสิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ